โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มาจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย ผมจะแจกซองมูลค่า 80 บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน 50 คนนะครับ เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ ซองนี้เนี่ยลิงก์ซองนี้เนี่ยผมจะ ลงไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ว่าผมจะลงเวลาไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถรับชมได้ในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ในคลิปเนาะว่าผมจะลงลิงก์ซองตอนกี่โมงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมไปทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเป็นแอปหาเงินเข้าบัญชีธนาคารเนาะเป็นแอปหาเงินแบบตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Go Daily นะครับ เป็นแอปแนวทำภารกิจอ่านข่าวนะครับ หมุนวงล้อนะครับ หรือว่าตอบแบบสำรวจอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแอปนี้เนี่ย จะมาจากผู้ผลิตเดียวกับ Thai Daily เนาะก็เป็นแอปสีม่วงๆนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็ลองไปดาวน์โหลดกันดูได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แอปนี้เนี่ยการสมัครนะครับจะทำได้อยู่ 2 วิธีก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งจะเป็นการเข้าสู่ระบบผ่านบัญชี Facebook นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะใช้อันไหนเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมา ทำภารกิจในหมวดที่ 2 ตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาเนี่ยเหรียญตรงเนี้ยของเพื่อนๆมันจะยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะยังไม่มีเหรียญเพื่อนๆสามารถมากดรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือการ เช็คอิน การเช็คอินเนี่ยผมก็กดมาละก็ได้รับมา 5,000 เหรียญนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาไล่ทำภารกิจมือใหม่ให้หมดนะครับ ภารกิจมือใหม่เนี่ยมันจะได้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ซึ่ง เราทำเนี่ยไม่ถึง 10 นาที 20 นาทีเนี่ยเราสามารถสั่งถอนเงินครั้งแรกจากทางแอปเขาได้เลยนะครับ ทำยังไงก็คืออันดับแรกเนาะเพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้ก่อนกรอกรหัสเชิญตรงนี้ เพื่อนๆก็กด go ตรงนี้แล้วก็ใส่รหัสเชิญที่ผมขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทันทีเลยเนี่ย50,000 เหรียญนะครับอันนี้เป็น 50,000 เหรียญที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ ของผมเนี่ยผมไม่มีรหัสเชิญเนาะก็ถ้าใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยแล้วมีรหัสเชิญก็รบกวนทิ้งไว้ให้ผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำมากรอกเนาะ โอเค ต่อไปนะครับก็คือแบบสอบถามนะครับ เนี่ยแบบสอบถามอันนี้เนี่ยจะเป็น แบบสอบถามที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามผมก็ได้เนาะถ้าคนไหนที่กลัวจะตอบผิดนะครับ ตอบตามผมก็ได้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามอันนี้เสร็จเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับแต้มกี่เหรียญนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะตอบในหัวข้อที่มันยาวๆเนาะ เนี่ย ข้อไหนที่มันเขียนเยอะๆเนี่ยเราก็ตอบอันนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น วิธีการตอบแบบง่ายๆนะครับ นี่กดแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบสำรวจทั่วไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแค่ 11 ข้อเองเนาะ สั้นๆ นะครับ โอเค นี่นะครับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กดปุ่มด้านล่างเพื่อรับเงินรางวัล 1 ล้านเหรียญนะครับ สามารถแลกเงินได้ 10 บาทนี่นะครับเพื่อนๆกด get อีกทีหนึ่ง แล้วกลับมาดูเหรียญนะครับ มันรีเซ็ตให้หรือยัง นะครับ ก็คืออีกแอปนึงเนี่ยที่ผมทำเนาะ หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ย เขาจะให้เหรียญเรามา 1 ล้านเหรียญเลยนะครับ แต่ว่าแอปนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออีกแอปหนึ่งที่ผมเคยแนะนำไปเนี่ย หลังจากทำเสร็จปุ๊บ เราจะได้มา 1 ล้านเหรียญ แล้วเราสามารถที่จะถอนเงินออกได้ 10 บาททันทีเลยนะครับ แต่แอปนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เนาะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้นก็ทำอันอื่นไปก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ภารกิจอ่าน 1 บทความเพื่อรับ เราก็เนี่ยมาเลือกบทความเนาะที่เราจะอ่านกดเข้ามา แล้วก็เลื่อนเลื่อนอ่านแบบนี้นะครับ รอวงล้อหมุนครบ 1 รอบนะครับ แล้วเราก็กดออก นี่กดรับ กดรับแบบนี้ก่อน แล้วก็กดออก แบบนี้ นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา แล้วก็กด get แบบนี้เลยนะครับ นี่กด get อันไหนกด get ได้ก็กดเนาะ ไล่ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ เพื่อนๆก็ จะสามารถที่จะถอนเงินได้ไวขึ้นเนาะ ถ้ามาทำพวกภารกิจพวกนี้บ่อยๆนะครับผม แล้วก็อันด้านล่างเนี่ยจะเป็นการหาแต้มเพิ่มเติมนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนก็ให้เราเนี่ยคัดลอกรหัส การเชิญตรงนี้เนี่ยไปโพสต์เนาะ เวลามีคนมากรอกรหัสเชิญเราก็จะได้รับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ สูงสุด 5,000 บาทเนาะ เขาเคลมว่าแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดแชร์ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ การถอนเงินเดี๋ยวผมพามาดูการถอนเงินนะครับ การถอนเงินของไอแอปนี้นะครับ มันจะถอนเงินได้เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท ใช้ 1 ล้านเหรียญในการถอนนะครับ เป็นการถอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เนาะ ถ้าใครที่มีบัญชีธนาคารแล้วก็มีบัญชีพร้อมเพย์เนี่ย สามารถมาเลือกถอนในหมวดนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็นี่นะครับ Mobile Top Up ก็คือการเติมเงินมือถือนั่นเอง การเติมเงินมือถือนะครับ ก็จะรองรับ 6 ค่ายนะครับ AIS dtac True Move ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรทในการถอนเนี่ย มันก็จะมีขั้นต่ำ ที่ 10 บาท เหมือนกับ พร้อมเพย์นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ทางเลือกเนาะ จะยังไม่มีการถอนเป็น True Wallet นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีพร้อมเพย์เนี่ย ก็มาถอนเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็มีการหมุนวงล้อด้วยนะครับ การหมุนวงล้ออันนี้ก็ผมมีสิทธิ์ในการหมุนอยู่1ครั้งนะครับ ผมจะลองหมุนดูเนาะ หมุนวงล้อเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ สูงสุดกี่เหรียญ สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 เหรียญเลยนะครับ ถ้าใครโชคดีเนาะ ก็จะได้รับ 80,000 เหรียญไป นะครับ นอกจากนี้มีอะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็สามารถหาเหรียญได้จากการดูโฆษณา การอ่านข่าวแบบนี้นะครับ ก็คือการหาเหรียญหลักๆของทางแอปที่เขาทำให้เราเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะถอนเงินไวๆก็แนะนำนะครับ ให้เราไปเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยจะเป็นการที่เราจะหาเงินได้รวดเร็วที่สุดแล้วนะครับ จากแอปนี้เนาะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ซองไว้ให้ตอน สองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง ก็มารับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ